สวัสดีครับ ผมประเสริฐช้างมูลนะครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ ปัจจุบัน มาทำสนามฟุตบอลช้างมูลอารีน่าที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ เด็กๆที่สนใจเรื่องฟุตบอลจริงๆนะครับ ขั้นพื้นฐานเลี้ยงส่งมงยิงนะครับ เราจะเรียนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา 17 นาฬิกา ถึง 18 นาฬิกาครึ่งนะครับผม ที่สนามนะครับหลังเรือนจำนะครับ สนามช้างมูลอารีน่านะครับเชิญนะครับ มี ลูกหลานที่อยากสนใจเรื่องฟุตบอลจริงๆนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ มีทั้งอาหารการกินพร้อมนะครับ ที่สนามเรานะครับ เรียนเชิญนะครับส่วน ประชาชนหรืออาวุโสที่จะสนใจจะมาใช้สนามเรานะครับ เรามีเปิดให้เช่านะครับเพียงชั่วโมงละ 1,000 บาทนะครับ มีกรรมการแล้วก็มี สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ มีทั้งอาหารการกินพร้อมนะครับ ที่สนามเรานะครับ เรียนเชิญนะครับ